ที่นี่ มีเรื่องเล่า ตำนาน ประสบการณ์หลอน ของผู้คนต่างๆนานา ที่ได้ประสบพบเจอ ถ่ายทอดผ่านช่อง หลอนหลังเมรุ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนั้น ได้โปรดช่วยกดไลค์กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ วัดโพแตงใต้ ของจังหวัดอยุธยา มีความเก่าแก่มาก และ ผีดุ จนพระเณรยังไม่กล้าจำพรรษา วัดโพแตงใต้ มีศาลเจ้าแม่รำพึง ที่เฮี้ยน ชนิดที่ว่า กลางวันแสกๆยังอุ้มลูกออกมาเดินเล่น มีวัยรุ่นมาลองของ มามุงมานอนที่หน้าศาลา หน้าศาลเจ้าแม่รำพึง ราวๆตีหนึ่ง กำลังจะเคลิ้มหลับ ก็ได้ยินเสียง คนเดินที่หัวนอน คิดว่าเป็นเด็กวัดมาแกล้ง ก็รอจังหวะให้เดินเข้ามาใกล้ๆ เตรียมไม้ไว้ กะจะตีให้หัวแบะเลยทีเดียว พอเสียงนั้น เดินมาหยุดที่บนหัวนอน ก็เงื้อไม้ขึ้นจะฟาด แต่พอเปิดมุ้งออกมา กลับเจอกับผู้หญิงผมยาว หน้าบวมเน่า กำลังเข้ามาทำท่า จะบีบคอ พอใช้ไม้ฟาด ก็เหมือนฟาดลมฟาดแรง ฟาดยังไงก็ฟาดไม่โดน แล้วผู้หญิงคนนั้น ก็ได้หายไป เด็กวัยรุ่นคนนั้น ก็ได้เล่าให้เพื่อนๆฟัง ว่ามีเพื่อนคนหนึ่ง ชี้ไปทางเมรุเผาศพ ทุกคนมองตาม ก็ได้เห็นผีตนนั้น ไปนั่งอุ้มลูก อยู่บนเมรุเผาศพนั่นเอง ความเป็นมาของผีตนนั้น เธอชื่อว่ารำพึง เป็นสาวท้องแก่ ที่เขาเอาศพมาเผาที่วัดโพแตงใต้นี้ ที่เผารวมกันทั้งแม่ทั้งลูกเลยในคราวเดียว ซึ่งตามความเชื่อนั้น เขาจะไม่ให้เผาแม่ลูกพร้อมกัน สัปเหร่อ ต้องพาเอาลูกของเธอนั้นออกมาก่อน เพราะแบบนี้เอง ผีของแม่รำพึง จึงเฮี้ยน จนพระและลูกวัดอยู่ไม่ได้ สัปเหร่อ ก็รับผิดชอบ ด้วยการจะเอาไปถ่วงน้ำ ก็ปรากฏว่า เรือล่ม หาศพของสัปเหร่อคนนี้ไม่เจอ แต่ชาวบ้านบอกว่า คงโดนจระเข้ลากไปกินแล้ว ผีแม่รำพึง มาสงบลงตอนที่ หลวงปู่สด มาเป็นเจ้าอาวาสที่วัดนี้เอง นี่ก็คือเรื่องตำนาน ของเจ้าแม่รำพึง แห่งวัดโพแตงใต้ จังหวัดอยุธยา ท่านผู้ชมผู้ฟังครับ เมื่อท่านได้รับชมรับฟังเรื่องนี้แล้ว ท่านมีความรู้สึก มีความเห็นว่าอย่างไร ลองคอมเมนต์มาได้นะครับ สุดท้ายนี้ ขอให้ทุกท่าน ได้โปรดช่วยกันกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ